หยุดก่อนอย่าเพิ่งแย่งเม้นแรกฝากกดไลค์หน่อยสิพวกแก Minecraft แต่วันนี้ฉันจะพามาเล่น Minecraft แต่เป็น Obby ใน Roblox นะท่านผู้ชม กับ Minecraft Obby Parkour นะท่านผู้ชมมันจะเป็นแบบสไตล์ Minecraft นะเป็นบล็อกเหลี่ยมๆให้เรากระโดดมันก็มีด่านยากง่ายปนกันนะนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเราจะผ่านได้หรือเปล่านะสองร้อยด่านกันเลยทีเดียวโคตรเยอะเลย <laughs> ผมเล่นทุกด่านโอเครับชมให้สนุกไปดูกันเลย บล็อกบักโบรเว็บซูม ไอ ดี ไก่ตัน Roblox map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่ง บาท มีโอกาสได้เผาวีซีด้วยนะ และไอเทมโหดระดับพระกาฬอีกมากมาย โคตรเจ๋ง และมี ไอ ดี ไก่ซุมเพชร map Anime Adventure ราคาเริ่มต้นที่ เก้า บาท มีโอกาสได้ mythic ด้วยนะ คุ้มจัดถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป Obby แต่เป็น Minecraft งั้นเหรอ ฉันเล่นก่อนละกัน ฉันว่ามันน่าจะไม่ยากใช่ไหมพวกแก กระโดดไปแค่นี้เหรอ มันมีกี่ด่านมาสองร้อยเหรออันนี้ด่านที่สามใช่ไหม เวอร์ชั่น Minecraft ผมจะรีบเล่นให้เร็วที่สุด เฮ้ยเฮ้ยท่านผู้ชมมันมีอันนี้ด้วย เรากระโดดเบาๆ เฮ้ย เอาแล้ว ผมว่ามันมีเงื่อนไขอ่ะมันมีเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงส้มๆเนี่ย เป็นกรรมผมไปตกเมื่อกี้ เอาไหมพวกแก ฉันต้องผ่านด้วยเจ้าแม่สาวน้อยคนนั้นเขาไปแซงผมละ ทำไมเขาเร็วจังวะ ไปเร็วเกินไปละ ผมไม่ทันเขา เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย มันมีซิกแซกด้วย ระวังด้วย โอเค ไป โห อันนี้นึกว่ามันเป็นร่องลงไม่ใช่นี่หว่า เอ้า ไปชนได้ไง <laughs> อ่า my god โอ้ย โอเคฉันผ่านมาแล้วสิบด่านเจะแม่สาวน้อยด้านหน้า โอเค ทำไมคนมากองกันอยู่แถวนี้เยอะจังวะท่านผู้ชมวะ เอ้าเจ้าแม่สาวน้อยเขาวาร์ปได้ <laughs> เฮ้ยสวัสดีฮะ ผมชอบลายตาผมไม่รู้ว่ามันเป็นร่องลงไปหรืออะไรนะถ้ามอง เออเออรอดแล้ว เนี่ยอันนี้มันจะเป็นร่องเว้ยบางอันมันไม่เป็นร่องดิพวกแกโหอันนี้มันห่างกันวะ เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเฮ้อ เอาไหมโอเคเราก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไอ้รู้สึกว่าคนจะเงียบแล้วนะเนี่ยไม่รู้ไปไหนกันหมดไม่รู้ กระโดดขึ้นแบบนี้แล้วกันง่ายๆมันมียากๆไหมเนี่ย สองร้อยด่านวนอยู่แค่นี้เหรอ ใช่ปะ ไม่ใช่แน่ๆเลยผู้พัฒนาเขาอาจจะหลอกเราก็ได้นะผู้ชม เราจะกระโดดอยู่แค่นี้เหรอ อะไรมันมีเป็นบล็อกเป็นบล็อกไปเรื่อยๆโดดเพลินดีไป เฮ้ยเลือกทางได้ด้วยมีเลือกทางด้วยโอเค ชิว กำลังจะบอกชิวๆไป ชิวๆไปเฮ้ยอันนี้ เริ่มมีสับขาหลอกแล้วว่ะ โอเคอันนี้อะไรเนี่ย โอ้ไม่ โอเคมันลื่นๆปะวะไม่น่าลื่นนะ ไปได้ยี่สิบหกด่านผ่านไป จัดไป อันนี้เดินชิวๆไม่มีอะไรมาก อันนี้ต่างระดับนิดหน่อยไม่นิดหน่อยไม่ข้ามบันไดด้วย ระวังตก ผมตาลายเพราะสีส้มนะไม่ใช่อะไร สีส้มมันทำให้ผมตาลายใช่ไหมเบคอน แกยืนทำอะไรอยู่อ่ะไม่ไปอ่ะ จะไปก่อนแกก็ได้เบคอน โอ้โหนี่ทางเริ่มเล็กลงว่ะ โอ้ เออเอ้า โอ้โหที่จริงมันเดินไปเฉยก็ได้นะไม่จำเป็นต้องแบบกระโดดอะไรมันผมหรอกใช่ปะ <laughs> โอ้โหนี่แบบห่างกันท่านผู้ชม เอ้า โอเค โอ้โหเกือบไม่ผ่าน มันทำนี่เกินมันทำยาวเกินไป อันนี้บล็อกโอเค บล็อกบล็อก อันนี้คือ ฉันจะไต่ข้างบนนี่เป็นไงวิชาปรมาจารย์ขั้นเทพกังฟูแพนด้าเอาน้ำแข็งมาไงนี่เฮ้ยมันอยู่ในลาวาไม่ใช่เหรอทำไมไม่ละลายอ่ะ โอเคไปเลยแล้วกันไม่รีโรอุ้ยเกือบตก <laughs> เกือบไม่รอดแล้วท่านผู้ชม โอเคด่านเครื่องไม้บวก เออแบบนี้ดีง่ายๆหน่อยโหอันนี้ กระโดดเฮ้ยต่างระดับว่ะ ทักษะการกระโดดขั้นเทพ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันจะมีลาวาเว้นว่าง โอเคอันนี้อะไรนี่เฮ้ยบล็อกมันจะอันนี้เฮ้ยระวังตกลงไปในรูน่ะนะ ถ้าตกไปเรียบร้อยเลยนะ ขึ้นไม่ได้วินครับ อันนี้คือเหยียบอันไหนก็ได้ใช่ปะเออว่ะดีเว้ย ไม่หลอกตาแล้วอุ้ยอันนี้ตรงไปประตูเสี่ยงดวงอีกแล้ว ฉันยิงไม่มีดวงอยู่พวกแกขวาลายซ้ายก็ไม่ดีนั่นไงกูว่าแล้ว ซ้าย ซ้ายโอ้โหมันไม่ซ้อนกันซ้าย ขวาฉันว่าขวาแน่นอนนั่นแน่อย่ามาสับขาหลอกฉันสิแกโหโกหกฉันไม่ได้อ่ะ โอ้ my god อืม ดูเหมือนง่ายนะพวกแก แต่มันก็ง่ายแหละผมทำให้มันยาก <laughs> โอ้โอ้ ทางเล็กๆเล็กๆอันนี้อะไรเนี่ยระวังสไลด์ตกโอเคเราต้องขึ้นมาข้างบน เอ้นี่เป็นทรายลื่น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 หรือเปล่าไม่รู้ไม่ลื่นนะ หรือเปล่าวะ นี่เป็นร่อง ห้าสิบด่านแล้วแหละแป๊บเดียวโอ้โหอันนี้ เฮ้ยทำไม <laughs> ต้องกระโดดนะพยายามกระโดดอันนี้โอ้โหท่านผู้ชม เรามาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าวะถึงหรือยังวะของสองร้อยด่านเงี้ย สองร้อยด่านเลย ในรูปตัวทีวะง่ายๆชิวๆกระโดดไป อันนี้ก็ชิวๆชิวๆอันหน้ายิ่งชิวใหญ่เลยอย่าบอกนะลื่นไม่เอานะ ข้างหน้าคนก็เยอะพอควรนะท่านผู้ชมนะ นี่เป็นไงเน่เน่ <laughs> เอาดิ ไปตรงไป ชิวๆจะถึงเส้นชัยแล้วลื่นหรือยังวะ ใช่ไหมพวกแกรอฉันด้วยสิท่านผู้ชมเพื่อนร่วมทางฉันอยู่ด้านโอ้ยจะเจอเพื่อนไหมเนี่ยชาติเนี้ย โอเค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  โอเค รอฉันด้วยสิพวกแก พวกแกรีบไปไหนเนี่ยเฮ้ย รอฉันก่อน รอฉันด้วยพ่อหนุ่มเสื้อเหลืองไปแล้ว ไม่รอกันเลยหรือไง โอ้โหท่านผู้ชมด้านหน้าเต็มเลยคนเอาดิเอาแล้วแกจะกระโดดกับพี่ทำไมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาดิ เฮ้ยช่องว่างเวรกรรมเกือบผมเดินหล่อแล้วเมื่อกี้ อันนี้ทางตรงสวัสดีแก ทางเสียงดวง ฮันแน่แกหันมาดูฉันใช่ไหม อ้าวเขาเดาถูกเฉย หรือมันไปได้หมดทุกทางปะวะ เอ้ามันไปได้ไม่หมดทุกทางนี่วะ ลองไปเหยียบเล่นเฉยๆเมื่อกี้ โอเคนะผู้ชม โอเค โอ้โห ด้านหน้า โอ้โอ้โห กระโดดไป โอ้ my god โอเคกระโดดผ่านละ เฮ้ย เฮ้ยแล้วเกจะกระโดดกลับไปกลับมาทำไมเนี่ย โอเค โอเค อืม กระโดดไปเอา <laughs> คนข้างหน้าผมเรียบร้อยแล้วล่วงแล้ว ไม่นะ ไม่นะอันนี้อะไรเดินมุดเฉยๆงี้เหรอ โอเค โอเค ตาลายละเป็นกรรม โอ้โห โอ้โหโอเค กระโดดไป เออ กระโดดไป โอ้โหอันนี้ชนไม่ได้นะผู้ชมโอเค อันนี้ล่ะ เออ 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 โอเค กระโดดไป ตั้งเสียงดวงเอ้า สวยจังวะ แบบนี้เหรอ เอ้า โอ้โห อันนี้โอเค โอเค โอเค กระโดดไป กระโดดไป กระโดดไปกระโดดไปกระโดดไป โอ้โห อือหือ เล็กจัด เล็กจัด โอเค โอ้ไม่โอ้ไม่ โอเค โอเค อืม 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 <laughs> จะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ เฮ้ยอันนี้บันบันไดป่ะวะ เฮ้ย อาจารย์อาจารย์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเค ท่านผู้ชมผมเล่นมาเป็นร้อยด่านแล้ว <laughs> เล่นร้อยด่านเลยเลยแป๊บเดียว เร็วจังวะ ร้อยหนึ่งด่านละ Minecraft เหลืออีกหนึ่งร้อยด่านเลยเหรอ โอ้ไม่ Minecraft ฉัน เอ้ยฉันเจอกันอีกรอบแล้วเนี่ย เจอบ่อยจังวะ เจอบ่อยในช่วงนี้ เจอกันบ่อยในช่วงนี้ โอเค โอ้ได้ เฮ้ยเอ้าทำไมไม่เห็นด่านนี้เอ้าแนวไหนอีก โอเค โอ้ถึงแล้ว โอ้ โอ้ โอเค โอเคกระโดดไป เออ เออ โอเค กระโดด โอ้โหด้านหน้า <laughs> มันปั่นจังวะอันเนี้ยมันจะตกไหมเนี่ย โอ้โหนี่มีอะไรมาขั้นอีกโดดธรรมดาก็แย่แล้ว โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย เออกระโดดไป โอเค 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 กระโดด กระโดดกระโดด กระโดดไป ไปเออ ต่อเราจัดไป เพื่อนร่วมทางฉันไม่รู้เขาไปไหนหมดแล้วเขาน่าจะเอ้ามันคุ้นๆมันเคยผ่านมาแล้วหรือเปล่า ไม่รู้ไปเรื่อยๆนะผู้ชม Minecraft อุ้ยอันนี้ทำไมมันเร็วอ่ะ มันกระตุกจิตกระชากใจผมเหลือเกินเมื่อกี้เกือบล่วงแล้ว ดีที่ไม่เดินหันซ้ายหันขวา ถ้าหันซ้ายหันขวาฉันน่าจะไม่รอดแล้วเมื่อกี้ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเกือบตก ดีไม่ร่วงโอเค อันนี้อะไรนี่เดินไปแบบนี้ก็ได้ <laughs> ไม่ต้องกระโดดก็ได้พวกแก บางอันมันถี่ๆกันนะผู้ชมมันไม่ได้ห่างกันไงใช่ปะ มันถี่กันแล้วก็กระโดดไปเฉยๆชิวๆใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย โอเค โอ้โหด้านหน้า <laughs> มันทำให้ฉันตาลาย เดินไปแบบนี้ก็ได้นี่หว่าเอ้า เอ้า อะไรวะเนี่ย เนี่ยเดินแบบเนี้ยไม่ต้องกระโดด ฮะ สูตรไหนเฮ้ยท่านผู้ชมผมร้อยสามสิบสี่แล้วจะเข้าร้อยสามสิบห้าอีกไม่กี่ด่านหกสิบกว่าๆแล้วก็จะกลายเป็นเทพเจ้า obby Minecraft แห่ง Roblox แนวไหนอีก Minecraft แห่ง Roblox กระโดดไป โอ้โหด้านหน้าอย่าบอกมันจะจะไต่บันไดนะเว้ย ถ้าแบบเดินอยู่เฉยแล้วไต่นี่ฮาเลยนะเว้ยเพราะว่าบันไดมันชอบเอาไว้ไต่ใช่ไหม อ้าว มัวแต่โมเวรกรรมตกเลย โอเค อืม เออ อันนี้อันนี้เดิน <laughs> ไม่ต้องกระโดดให้เสียเวลาพวกแกอันนี้อะไรเนี่ยดอกจันสี่เหลี่ยมโทรออกโอเค ไอ้นี้มันจะหมุนเราปะเนี่ย เดินขึ้นไปแบบนี้ได้ปะโอ้โหไม่ได้มันแล้วมันจะทำหมุนเพื่ออะไรวะ อันนี้ท่านผู้ชมไปแบบเนี้ย <laughs> แต่ก็ระวังตกด้วยนะพวกแก อย่าหักมากอันนี้อะไรเนี่ยโอ้โหเป็นขั้นเลย อุ้ยเกือบ <laughs> เกือบจะล่วงแล้วเกือบไม่รอดแล้ว เกือบไม่รอดแล้ว โอเค มาท่านผู้ชม เมื่อกี้เหมือนแขนผมโดนไอ้เนี้ยนิดนึง หรือเปล่าน่าจะใช่นะ แขนฉัน แต่โดนนิดเดียวไม่เป็นไรแต่ไอ้พวกอยู่พื้นนี่มันโดนนะมันเป็นไรไม่รู้ โอ้ my โอ้ my god โอ้ my god กระโดดไปเฮ้ย ชนเหรอเนี่ยโอเค มาแล้วทางแบบเนี้ย เดินชิวๆระวังตกเบียดซ้ายก็ไม่ตกแล้วมันไม่จะยากเลย อีกห้าสิบด่านท่านผู้ชมเราจะชนะละสองร้อยด่านมันก็มีด่านยากปนปนปนเอาใหม่มันก็มีด่านยากปนปนกันไปเอาแนวไหน <laughs> ไม่มีคนเป็น stage ที่สองร้อยยี่สิบเดือนนายบอกมีแค่สองร้อยไงสรุปเส้นชัยมันอยู่ไหนวะพวกแก ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้อะไรเลย กระโดดไปอย่างเฉยๆเฮ้ยอันนี้ โอ้โหพวกแกมันสูงกัน มันสูงจังเลยโอเค ดีมันไม่ทำไว้หลายอันโอ้ โอ้ยอันนี้ เฮ้ยอันสุดท้ายอ่ะโอเค กระโดด กระโดดไป โอเค เออเออ เออ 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 โอ้ โอ้ my god โอเค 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 กระโดดไป ร้อยหกสิบกว่าละ จนจะ สองร้อยให้ได้วันนี้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ผ่านไปทางมันเริ่มจะเล็กลงแล้วงบประมาณในการสร้างไม่พอหรือไงวะ ทำไมยิ่งสูงขึ้นทำไมยิ่งเล็กลง ใช่ป่ะพวกแก เนี่ยเนี่ยอันพวกเว้นว่างๆเนี่ยผมชอบโดดลงไม่ไม่รู้เป็นไรนะ โอเคโอเค โดดไปกระโดดไป สองร้อย ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กระโดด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  กระโดดไปเฮ้ยอันนี้ระวังชนนะเนี่ยมันไม่ได้เป็นร่องลงนะ บันได เฮ้ยสวัสดีเพื่อนร่วมทางคนใหม่ เบคอนเวอร์ชั่นมนุษย์อวกาศ <laughs> เครื่องแต่งกายแกทำไมเท่จังเลยฉันอยากได้สักชิ้นขอหน่อยสิ เบคอนเฮ้ยทำไมเขาเก่งจังอะเขาโดดแบบ รถเดียวเลยเงี้ย อ้าว กำลังชมแป๊บเดียวล่วงเอา <laughs> นี่ก็ล่วงเหมือนกัน เปลี่ยนกรรมโอเคโอเค โอเค กระโดดเฮ้ยกับล่วงกับล่วงตื่นเต้นไปก่อน อันนี้ตรงอย่างเดียวไม่แล้วเลย สามเหลี่ยม โอเคถึงไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กระโดดกระโดด กระโดดไป เฮ้ยอีกไม่กี่ด่าน อีกไม่กี่ด่านก็ผ่านแล้วหรือเปล่า เครื่องหมายคูณโอเค สองร้อยด่านเรียกไปเลย <laughs> เฮ้ย เออ อันนี้เดินอันนี้เดินชิวๆนี่แล้วต้องดูระดับมันน่าจะไม่มีอะไรมาขวางหน้าฉันได้ อันนี้ อย่าประมาท อย่าประมาท กระโดดไปโอเคเฮ้ยอันนี้มันช่องว่างวะ มีช่องว่างเว้นๆมัวๆโอ้อันนี้ระวังตกล่องท่านผู้ชมนี่สูตรสูตรท่านผู้ชมนี่เดิน <laughs> โอเค โอ้ไม่โอเคโอเคโอเค กระโดดไป ทำไมมันสูงอย่างวะ stage พวกนี้มันเฮ้ย ทำไมมันเป็นฐานแบบนี้ โอเค อีกแปดด่านนะผู้ชมแต่คนที่เล่นมากที่สุดสองร้อยยี่สิบได้ไงวะแนวไหนวะ สรุปมันมีกี่ด่านเนี่ยนี่ผมจะสองร้อยแล้วไปสองร้อยให้ได้ เล่นไม่ยากนะพวกแก โอ้ <laughs> แนวไหนไม่รู้ โอเค นี่อืม อืม ไกลแล้วท่านผู้ชมอีกสามด่าน อีกสามด่านเว้ยเอาดิ อือ โอเค กระโดด โอ้ my god เส้นชัยอยู่ตรงนู้นฉันเห็นแล้วเอาแต่ผมก็สองร้อยด่านแล้วเนี่ย เอามันมีต่อท่านผู้ชม อย่าบอกนะขณะที่ผมกำลังอัดอยู่ในเกมอัปเดตหรือเปล่า <laughs> นั่นมันขึ้นสองศูนย์สอง โอเค เออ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  เกือบไม่รอด เกือบไม่รอดแล้ว หรือเปล่า หรือเปล่ารอดเฉย โอเค นี่เดินเฉยๆก็ได้ปะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อมันเป็นร่องลงผมนึกว่ามันอยู่ข้างบนลาวา โอเค กระโดด จะถึงเส้นชัยแล้ว อันนี้อะไรนี่ เอ อาร์ เอ้เป็นตัวภาษาอังกฤษเฉย อุ้ย มันสลับกันผมโดดข้ามเลยแล้วกันเฮ้ย <laughs> เอ้ามันโคตรเคี้ยวผมก็นึกว่ามันเดินได้ไม่ได้นี่หว่าโอ้ โอ้ โอ้ย โอ้อันนี้มีทางสะดวกสบายใครจะไปทางนั้นแล้วมันกระโดดเอาถึงจะไกลกว่านิดหน่อยเอ้ยท่านผู้ชมจะสองร้อยยี่สิบแล้ว สองร้อยยี่สิบ เอ้ยอันนี้ไปไงเนี่ย <laughs> ไปแบบนี้เหรอ เออถึงเส้นชัยแล้วเย่จะเล่นผ่านแล้วมาแช่น้ำร้อนก่อนเมื่อกี้ฉันร้อนมากเลยเริ่มมาแช่น้ำร้อนอีกเงี้ย <laughs> มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ Minecraft Obby นะท่านผู้ชมถ้าใครอยากเล่นก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันมันน่าจะมีอัปเดตใหม่อีกป่าวะมันมีต่อไปนู่นนี่เห็นไหมกูสองร้อยด่านเล่นนานอยู่นะนี่นะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอ้โหปวดนิ้วมากท่านผู้ชมกระโดดอย่างเดียวเว้ย แบบนานโอเคลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าใครอยากมาเล่นกันถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบายโหวิ่งเร็ววิ่งเร็วมาเหยียบตรงนี้มันจะวิ่งเร็วนะมันจะมีวิ่งตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยเงี้ย นี่ผมเหยียบร้อยเลยไงก็เลยวิ่งเร็วโอเคไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้ว